โนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อโนนะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหมเดี๋ยวเสียงเกินก่อน อ่ะ ยับไปไกลๆก่อน จังสิได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ว่าจะได้กับพ่อ
ไอ้พี่น้องตีพวกเราตอนเมื่อคืนนี่ฝันว่าตำรวจที่จับ
ฝัน
ฝัน ตำรวจที่จับผู้นึงเลยว่าเดมือมาว่าสั่นผมก็เลย
ค่ะ
เดมือไปหา เดมือไปแล้วตำรวจผู้นั้นเอาแหวนมาสวมใส่มือผมไหม
ค่ะ
จากเป็นแหวนวงแหวนอีหยังนะ
อืม
เอามาว่าสั่นเอาแขนเดมือมาว่าสั่น
ค่ะ
ผมก็เดมือไป
อืม ค่ะ
หมดจะถือเลขบ่คงจังไดนอนนี่วะ
อืมค่ะพ่อ
เอาไปพอดีฝันเฮียนหลังนึงเกี่ยวเฮียนก็เจ้าเฮียนก็เจ้าว่ากระเบื้องมัน ลมเห็ดมันแตกมันพังมันผุนี่ไหม
ค่ะ
ผมเลยว่าโอ้เฮียนข่อยมีอยู่กระเบื้องแต่ว่ามันบ่หลายก็มันหลายข่อยสิให้เจ้าน้ำอยู่ว่าซั่น ก็เลยว่านั่นถ้าเอาเฮียนหลังเขาเจ้าสิมั่ง
ค่ะ
เขาเจ้าสิมั่งอยู่เฮียนหลังน่ะ เขาเจ้าขายหลายเป็นได เจ้าว่าขาย17,000ว่าซั่น
ค่ะ
ขายกระเบื้องตัวลือออกนั่น
อืม ค่ะพ่อ
17,000 ว่าซั่น
ค่ะ
ผมเลยให้เขาเจ้านำไปถามบ้านเลขที่เฮียน หลังนึงบัด บ้านเลขที่88ไปถามหลังนึงบ้านเลขที่44บัดนี่
ค่ะ
เฮียนสองหลังนั่น
โอ้
โอ้ยมีแต่เลขเป่าแถวนี้วะ
มีแต่เลขเป่า
ครับฝันเท่านี้ล่ะเมื่อคืนนี่
เป็นความฝันเนาะพ่อโน่เนาะ
ครับ
นะคะ เป็นความฝันของพ่อโน่เหรอ
แต่ มันจะเป็นเลขไฮบอทั้ง
พ่อโน่ตีว่าจะได้ระบาดนี่พี่น้อง
<laughs> จังว่านี่แหล้ว
ฝันแบบนี้แปลว่ายังไงคะ
แต่ว่าผมว่ามันจะเป็น84บ่เลขตัวนั้นมาใส่น้ำหลังนี่บ่ยังวะ
อื ม
4884บ่ยังวะ
ค่ะ
มาเลขที่ให้เขาเจ้าไหม นี่เป็นเลขให้บ่ล่ะ
อืม เป็นบ้านเลขที่
แต่ว่าบ้านเลขที่หลังหนึ่งบัด88หลังหนึ่งบัด44
ค่ะ
ให้เขาเจ้าไปถามให้นะ เฮียนสองหลัง ถามว่ากระเบื้องขายหลายเป็นได17,000ว่าซั่น
17,000 17บ่ฮะ17,000นี่
แม่น ฮะ
มันเป็น17บ่ค่ะ17,000นี่
17,000นี่มัน
170บ่ฮะจะได้
70นี่ยัง
เขาแปลว่าจะได้ค่ะ
70มันก็สิ77มันก็สิอันนี้ไปได้คือกันแหละ ก็จะเป็นเลขเด้
ห่อนพ่อโนตีว่าจะได้เจ๊ตังกะตีบ่ออก17,000เจ๊ตังตีเป็น170บ่ฮะจังไหน
มันก็สิตีไปสั้นแล้ว170เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ก็70 71เท่านั้นแหละ
7170สิบ่พ่อโน
ก็จะเป็นเลขวะ
ค่ะ
นี่เป็นเลขมันจะเป็นเลขให้วะล่ะ
บัดนี้อัน
แต่ว่าเฮียนหลังนั่นคนนอนหลายหลายเด้หลังที่เบี้ยงมันแตก
ค่ะ
คนนอนเต็มเฮียนว่าย่านฝนถือฝนไปนอนในหลังพุ่น
ค่ะ
ผมก็เลยย่างไปเด็กน้อยเก็บนอนตัวเต็มเฮียนก็เจ้าหนึ่ง
อืม อันนี้ก็คือเป็นความฝันของพ่อโน
ครับ
ถ้าลักฝันลักษณะนี้นี่มันแปลว่าจะได้ละพ่อโน
ว่านี่แหละมันสิเปะปัจจัยมันจะเป็นเลขให้เฮาบ่เหรอ
พ่อโนตีว่าจะได้โค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นเลขออกแล้วเด้นี่
กันตีก็สิตี กันตีก็สิตี บ้านเลขที่ให้เขาเจ้าเท่านั้นแหล้ว
สิเอาบ้านเลขที่บ่ค่ะ
ครับ4488เท่านั้นแหล้ว
อ๋อพ่อโนตี44กับ88
เดี๋ยวสิจับใส่กับจับหลังนั้นมาใส่หลังนี่ก็4884เท่านั้นแหล้ว
อ๋อพ่อโน4884สำหรับตัวเลขของพ่อโนนะคะ ก็ เอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อโนเนาะ
แต่ว่าความมั่นใจก็5665พอแล้ว เลขนั่น
เลขรถคู่บา
มั่นใจทุกคนล่ะ ครับ
บอก โค้งสุดท้ายตัวเลขของพ่อโน จะได้กับฝันว่าตำรวจจับบ่
วันว่าตำรวจที่จับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ที่นำมาจับนั่น บ่ได้จับผมดอก มีมันมีสองคนผู้นั้นว่าเดมือมา
ค่ะ
ผมก็เลยเดมือไปจังซี่
อ๋อ
พอไปเดไปเอาแหวนสวมใส่
ผู้ใดเอาแหวนซุบใส่
ตำรวจนั่นแหละ
พอเดมือไปเพิ่นเอาแหวนซุบใส่
แม่นแหวนจะแม่นแหวนหยังนะ
มาแหวนมาก็เป็นวงแล้ววงก็สิบ่เป็นศูนย์บ่
มันก็ จังหวะมันเป็นวนที่เป็นศูนย์หาบ่จังหวะมันสิเป็นศูนย์อย่างนั้น
<laughs> ใส่มือบ่ครับ
แต่ใส่มือนิ้วเดียวเด้ให้นิ้วเดียวบ่
เสียมือนี่เดียว นิ้วเดียว
เอามันสิบ่หนึ่ง
จังหวะโอ้ตีไปหลายมันจะออกหลายเนาะมัน
10ออกยากนะบัดนี้
ครับ
ก็จะตี 50รุ่นล่ะ
หืม
แต่ว่าอันฝันเห็นแหวนซุบใส่ส่วนมากมันสิออกหยังพอโนว่า
คุณแม่ว่าตี 05
จักแล้วผมก็บ่เคยฝันจังซี่เทื่อนไหม
บ่เคยเห็นแต่แมรี่แล้วฝันแบบนี้5005งวดน่ะมันออก
ครับ
จังหวะผมก็อย่างนี้ก็จะมันก็จะเป็นศูนย์หาแหวนก็ศูนย์แล้วน่ะเนาะ
ค่ะแหวนนี่ศูนย์แน่นอนเนาะ
ครับ
ครับผมก็ได้มือไปจังซี่
ค่ะ
ยกขึ้นจังซี่ล่ะเขาเจ้าก็เลยสวมมาใส่ปลายนิ้วนี่
ค่ะ ค่ะ อืม
แหวนก็บ่ฮู้ว่าแหวน
อาจจะเป็น 01ก็ได้ 05ก็ได้เนาะครับเนาะประมาณนี้
มันเป็นแหวนหยังนะ
คันยกขึ้นนิ้วนึงเนาะ
เอาพ่อโนคิดว่าเป็นหยัง
มันจะเป็นตัว ผมตีมาบ่105บ่หรือ
ตัวใด
เขาตึกเตงงวด
ครับ
สูตรนั่นเด้ผม ฝันว่าเขาเจ้าเงินไป500ให้2ใบนะ
อืม อ
อ๋อ
ผมก็เลืย
ม
งวดนั้นบ่
ซื้อเลข 3ตัวก็ซื้อ
ค่ะ
0105ผมว่านะ
ค่ะ
นี่มันก็ได้ตัวเก่าเลย
ฮะ
ได้066ตัวเก่า
066 คู่บา
นี่
อ่ะสรุปพ่อโนลองสรุปตัวเลขที่ว่าความฝันนี่ก็ดูค่ะ สรุปเอาตัวใดให้ FC เพิ่น ได้เบิ่งนำ
ความฝันตัวแหวนสวมมือก็สิตี150เท่านั้นแหล้ว
150เนาะค่ะเนาะ
ตีตัวเดียวแคนๆเลยเนาะครับเนาะ
ดีไปจังไหนจังซั่นบ่แหวนก็เป็นเลขหกโอ้จะแม่นเปิบ
บอยมันศูนย์
เอาวอแหวนวอแหวน
มือเลิกไปเนี่ย
ครับไปได้ไหม
เอา
บ่ได้บ่แม่นบ่แหวนเด้น่ะ
เอาแหวนแหวนเพิ่นเนี่ย
แหวน
105 บ่
แหวน
บ่ได้ตียากคือเก่า
หนึ่งหา ฮะ
ออกมา
150 105
เบิ่งกันนะ
ออกมาคือเก่าเลยเป๊ะเลยนี่
อันเอาโลด
นี่
ใส่เบิ่งกันนะ
เนี่ย
ได้มาแล้วบัดนี้
ได้
โอ้
เอาได้มาแล้วพ่อ
ตัวเก่า ได้ตัวเก่ายังหัว
อ้าว
บ่ต้องซื้อตัวอื่นดอกซะนะ
ป้
แต่ว่าปล่อยมันไห
เดี๋ยวไป
าดจะมาคือกันคักแท
ลเองนะครูบาบ่ได้จับเลย ก็จังว่านี่แหละ
้
เอา
ไปพ่ท่านพี่น้องเอาเพิ่นเอามาหอดหมองเลยบานนี้
เว้ยเลขจะได้มาออก
ป้าด
ถามตุจิตเป็นอย่างปล่อยมันไหลเองเนาะตุจิต มันก็เป็นเลขศูนย์มันเป็นเลขหกหก
ท่านผู้ชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวเลขของพ่อโนก่อนนะ
งามครับปานนั้นล่ะตัวเลข
ศูนย์ตัวนี้บัดแห้งงามบัดเนี่ย
คะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขของพ่อโนก่อนเดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขของครูบานะคะ
เฮา อวยหัวขึ้นอวยหัวลงเอา
เอาพ่อโนถือให้เราถือเลยเอาพ่อโนถือให้เนี่ยเอาตัวนี้วะค่ะ ตัวได้อีก
เอาตัวนี้ต้นตัวความฝันเมื่อคืนนี่
อันนี้เอาตัวเลขความฝันเด้อพี่น้อง
มันสิแม่นเลขบ่
เลขเนาะ
อันนี้จะเป็นเลขความฝันพ่อโนตีเองคือได้ตัวนี้นะพ่อเนาะ อ่ะเลขความฝัน
จับวินวินเอา
ของพ่อโนนะคะโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
105 150 051แล้วกลับไปกลับมา <laughs> เนาะพ่อ
แม่น
แม่นบ่
เขา สลับกันในหันละเอาแล้ว
เราต้อง
โอ้คือได้ตัวเก่างามใช่ปะ
หมุนต้องเกี่ยวกันเนาะค่ะเนาะ
ต้องหมุน
อ่ะเจ้าของผู้ฝันเด็กคิดว่าจังไดงวดนี่มัน
คิดว่าจะมีโชคบ่
ที่พ่อได้ นั่นบ่งวดนี่
เป็นแต่มีสู้ก็เรื่องวัน
ครับ
ฮะ
พูดมันใจแห้งคู่บ่าไปแล้วหาหกหกหาไปแล้วอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
ครับ
โอ้อีกตัวหนึ่งเอาเขียนลงให้แล้วเนี่ย65665
ตัวนี้มันใจ
5665
เด็กของครูบาคุณว่า
อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งตัวตัวเลขที่มั่นใจกับตัวเลขความฝันนะคะ
โอ้คือคักแต่คู่บ่าเที่ยวนี้ก็ได้
อ่ะ
มันก็ได้ตัวเก่า
เดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูตัวเลขความฝัน
จึงว่าคือคักแต่ว่า
ก็บ่ได้จับเลยก็ตามเรา
ก่อนนะคะ
ไหลยาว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 เป็นตัวเลขเลยเนาะ
เป็นอย่างปล่อยมันไหลเองเลย มันเป็นตัวเลข
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะหลังจากดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปดู ไปพ่อโน
อ่ะพ่อโน
พ่อโนโชว์ตัวเลขนะคะใครเข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
066 056เท่านั้นจ้ะ
มันก็ตัวนั้นตัว
ตัวเก้าเท่านั้นจ้ะ
ค่ะ
065 056เท่านั้นแหละ
ตัวเลขงามปานนี้
แคปหน้าจอท่านผู้ชม
066
อียังก็พอ
066 056 เท่านั้นแหละ
ชุดก้อนกับ 066คือกันเนาะ
อ๋อก็จะลืมตัวนี้เนาะ
66 เท่านั้นบัดนี้พี่
ครับ
ค่ะ
มันงามแท้พี่
แม่นบ่ท่านผู้ทำ
ครับ
เขาเฮ็ดที่แรกก็ได้066แม่นบ่
แมนอยู่ครับแมนอยู่
แม่น ที่แรกก็ได้ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ก็ได้ตัวนี้จักครูบาสิเอาตัวใด
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะเป็นเพียงแนวทางเนาะตัวเลขความฝันของพ่อโนโค้งสุดท้าย 105 56แล้วก็65นะพ่อเนาะ
คันครูบาบ่ได้ จับ อันนั้นเอาเด้อ
นะคะ
แก้ความฝันทุกคนจะฟังโอ้ยเจ้าจะถือเลขตัวนั้นสั่น
ผู้ใดว่า
ครูบาคือบ่ถือแต่
ฮะ
นะ
ตัวนี้
บ่ซุ้ม
ผู้ใดว่า
ผมไปซอยงานบุญบ้านยอดแกงมานี่
ค่ะ
โอ้ยเจ้าถือเลขตัวเขาจะว่าตำรวจที่
เอาอีก
เอาไปแก้สู้เขาฟัง
จับ
ได้ตัวเก่าพุ่น
แม่น
พระเจ้าบอกว่า
นี้เฮ็ดสองเทื่อเลย นี่ก่อนที่เจ้าสิมาครูบาสิ
เจ้าที่ถือเลขวะ
เจ้าถือเลขตัวนั้นจังว่านี่แล้วว่ะ
ว่าให้ฟัง เทียมตัวเก่าล่มอีกเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่านี่ได้ก่อนที่เจ้าสิมาฮอด
สาธุสาธุขอบคุณหลายๆค่ะพ่อโน
ปีนพักลามาหมดเลย ว่าเก็บขึ้นซะนะ
ครับ
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง
ก็ขอขอบคุณพ่อโนนะครับ
คือก็ผู้ว่า
เพจทางช่องด้วยนะคะก็
เป็นแนวทางของคุณพ่อโน
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะสวัสดีค่ะ
สิมาเฮ็ดหยังให้ก็เจ้าสิว่า
เออ